สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาพบกับวิชาดนตรีอีกเช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับดนตรีของระดับชั้นประถมปีที่ห้า เรามาดู กันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ นั่นคือเครื่องหมายและก็สัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ นะเพราะเครื่องหมายและก็สัญลักษณ์ทางดนตรีเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่นดนตรีให้เป็นนะครับจำเป็นมากที่นักเรียนต้องรู้เครื่องหมายนะครับ แล้วก็รวมถึงสัญลักษณ์ต่างๆทางดนตรีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเรื่องของตัวชี้วัดนะว่า เรียนเรื่องนี้แล้วเขาจะวัดความรู้เกี่ยวกับนักเรียนเรื่องอะไรบ้าง นั่นก็คือนักเรียนสามารถอ่านแล้วก็เขียนโน้ตดนตรีไทยและก็สากล ได้ถึงห้าระดับเสียงนะครับ เอาละ มาดูแผนผังกันนะครับ ว่าแผนผัง เครื่องหมายและก็สัญลักษณ์ทางดนตรีเนี่ยนะครับ ในเนื้อหาสำหรับวันนี้เราเรียนถึงขนาดไหนนะครับ นั่นก็คือโน้ตดนตรีไทยและก็โน้ตดนตรีสากลนะครับ ซึ่งโน้ตดนตรีไทยก็เกี่ยวกับ ตัวโน้ตดนตรีนะครับ แล้วก็โน้ตดนตรีสากล เกี่ยวกับเรื่องของตัวโน้ตทางดนตรีสากลนะครับ ซึ่งมีเรื่องของบรรทัดหน้าเส้นกุญแจประจำหลัก นะครับ ชื่อของตัวโน้ตและก็ตำแหน่งเสียงของตัวโน้ตนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็คือ จะมีตัวอย่าง ของโน้ตเพลงไทยให้ดูนะครับนะซึ่งในบันไดเสียง นะครับทางดนตรีไทยมีถึงห้าเสียงนะครับ แล้วก็บันไดเสียงห้าเสียงนี้เรียกอย่างหนึ่งว่า บันไดเสียง pentatonic scale นะครับ เอาละเรื่องเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อ่าก่อนอื่นเครื่องหมายและก็สัญลักษณ์ทางดนตรีนักเรียน พอจะ ทราบไหมครับ ว่านักเรียนที่ผ่านๆมานะครับเครื่องหมายทางดนตรีเนี่ยนักเรียน พบเครื่องหมายอะไรมากที่สุดบางคนอาจจะเปิดหนังสือ นะครับหรือว่า อาจจะ เอาหนังสือ มาร้องเพลง บังเอิญไปเจอ เครื่องหมายว่าสัญลักษณ์ทางดนตรีครูคิดว่าน่าจะมีคำตอบสำหรับในใจของนักเรียนทุกคนนะครับ เอาละต่อไปนะครับเรามาดูสไลด์ต่อไป นะตอนนี้เรารู้จักเรื่องของโน้ตดนตรีไทยและก็โน้ตดนตรีสากลนะครับ เรามาดูเรื่องของโน้ตดนตรีไทยก่อนนะครับตัวโน้ตเนี่ยนักเรียนทราบไหมครับว่า คืออะไรครับ ตัวโน้ตก็คือสัญลักษณ์นะครับนะที่กำหนดเสียงสูงเสียงต่ำ นะกำหนดความช้าความเร็ว ของอะไรครับ ของบทเพลงนะเพลงจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ตัวโน้ตมากำกับ นะครับแล้วก็เสียงจะสูงจะต่ำอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการ แต่งของ เพลงนั้นๆนะของผู้ประพันธ์ นะครับ ทีนี้เนื่องเนื่องจากว่าเมื่อตัวโน้ตเป็นตัวกำกับนะ ระดับเสียงสูงเสียงต่ำแล้วนะครับหรือหรือไม่ก็เป็นตัวกำกับความช้าความเร็วของเพลงแล้วจะทำให้ผู้ที่ร้องเพลงหรือว่าผู้ที่บรรเลงดนตรีนี่นะครับสามารถที่จะเล่นแล้วก็บรรเลงตามจังหวะตามทำนองนั้นได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้โน้ตดนตรีไทยเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดระดับเสียง นะครับเจ็ดระดับเสียงถ้าเราจะใช้ตัวย่ออักษรมันก็มีทั้งหมดแปดตัวอักษรเจ็ดตัวอักษรนะครับ ซึ่งได้แก่อะไรบ้าง โดก็คือใช้ตัวดอเด็กนะครับแล้วก็เรใช้ตัวรอเรือ นะครับตัดมาก็คือมีใช้ตัวมอม้า นะครับฟาก็ใช้ตัวฟอฟัน ซอนก็ใช้ตัวซอโซ่นะครับลาใช้ลอลิง ทีก็ใช้ตอทหาร นะครับซึ่งนี่คือเป็นตัวย่อของ ตัวโน้ตนะครับนะ ทีนี้ตัวโน้ตดนตรีไทยมีระดับห่างกันหนึ่งเสียงเป็นอย่างไรครับหมายถึงว่า โดมาเสียงเรเนี่ย ก็ห่างกันหนึ่งเสียง เรมาเสียงมีก็ห่างกันหนึ่ง มีมาฟาห่างกันหนึ่งฟามาซอนห่างกันหนึ่ง ซอนไปลาก็ห่างกันหนึ่ง ลามาเสียงทีก็ห่างกันหนึ่งคำว่าห่างเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวจะ สมมุติว่า ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ครูจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า คำว่าห่างกันหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า บ้านเด็กชายโดเออไปหาบ้านเด็กชายเรเนี่ยต้องใช้ระยะ ห่างกันหนึ่งกิโล แต่เด็กชายเรไปหาเด็กชายมีเนี่ยบ้านอยู่ห่างกัน หนึ่งกิโลอย่างเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละบ้านแต่ละหลังห่างกันหนึ่งกิโลหมดนี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น นะโน้ตดนตรีไทยเนี่ยมีช่วงเสียงที่ ห่างกันหนึ่งเสียงตั้งแต่เสียงโดไปเรเสียงเรไปมีเสียงมีมาฟาฟาไปซอนซอนไปลาลามาที นะครับ ต่อไป ทีนี้ ลักษณะระดับเสียงสูงเสียงต่ำเราสามารถ ใช้สัญลักษณ์ กำหนดได้นะครับ ให้นักเรียนดู กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับนะอย่างเช่นนะครับเสียงซอนเสียงลาเสียงทีนะครับ มีจุดอยู่ด้านล่างตัวอักษรพยัญชนะ หมายถึงว่านั่นคือเสียงโน้ต ระดับเสียงต่ำนะครับนะเป็นเสียงที่ต่ำส่วนดอรอมอฟอซอลอทอหรือว่าโดเรมีฟาซอลาที ที่ไม่มีเครื่องหมายใดๆกำหนดนะครับนะ ก็คือระดับเสียงกลาง นะครับส่วนนักเรียนดูครับดอเด็กที่มีวงกลมไม่ใช่จุดนะครับวงกลมข้างบนเห็นไหมแล้วรอเรือข้างบนวงกลมข้างบนมอม้ามีวงกลมข้างบนนั่นคือระดับที่เสียงสูง นะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนจำตรงนี้ไปนะครับนะให้นักเรียนเข้าใจว่าถ้าเกิดมีจุดด้านล่างนั่นคือเสียงจะต่ำ นะครับโน้ตเสียงต่ำ ถ้าไม่มีจุดคือระดับเสียงนั้นปานกลางแต่ถ้ามีวงกลมอยู่ข้างบน นั่นก็คือเสียงระดับที่สูงขึ้นนะครับ เอามาดู โน้ตดนตรีไทยกันบ้างนะครับโน้ตดนตรีไทยก็เหมือนกันนะครับ เสียงโน้ตเนี่ย นะเสียงโน้ตก็มีเจ็ดระดับเสียงก็คือเสียงโดเรมีฟา ซอนลาทีนะครับมีเจ็ดเสียง นะครับ ซึ่งต่างกับโน้ตดนตรีสากลระดับเสียง ต่างกันตรงไหนครับก็คือ ของดนตรีสากลนี่มันมีความยาวของเสียงแต่ละเสียงไม่เท่ากันนะครับนะอย่างเช่นเสียงโดไปเรเสียงเรไปมีนี่ห่างกันหนึ่งเสียง แต่ถ้ามีไปฟา ไม่ใช่หนึ่งเสียงมันห่างกันครึ่งเสียงนะครับนะ แล้วก็ฟาไป ไปซอนก็ห่างกันหนึ่งซอนไปลาห่างกันหนึ่งลาไปทีห่างกันหนึ่งแล้วก็ทีไปโดก็ห่างกันครึ่งเสียง นะครับเพราะฉะนั้น ดนตรีสากลมันมี ข้อแตกต่างระหว่างเสียงของโน้ตดนตรีไทยอยู่ตรงจุดนี้นะครับนะ อ้าว ทีนี้เรามาดูต่อนะครับนะมาดูเรื่องของตัวโน้ตสากลนะครับโน้ตสากลประกอบด้วยโน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำ โน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับซึ่งมีอัตราที่จังหวะ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันอย่างไรครับมาดู นี่คือสัญลักษณ์นะครับนะนักเรียนต้องจำนะครับนะสัญลักษณ์โน้ตตรงนี้นะครับถ้านักเรียนอยากจะเป็นนักดนตรี นะของโรงเรียนว่าอยากจะฝึกดนตรีให้เป็นเล่นกีตาร์เป่ากลุย ก็ตีกลองอะไรพวกนี้นะครับนักเรียนต้องเข้าใจโน้ตพื้นฐานเหล่านี้ นะครับ เอา เอาละครับมาดูโน้ตตัวกลมนี่คือสัญลักษณ์ของโน้ตตัวกลมนะครับ เท่ากับสี่จังหวะ นะเท่ากับสี่จังหวะในอัตราจังหวะสี่สี่ นะต่อไปนี่คือโน้ตตัวขาวสัญลักษณ์ตัวขาวแล้วก็มีขีดข้างบนนะครับขีดตรงนี้คือหางของมันมันอาจจะเวลาเขียน หางเนี่ยจะขึ้นบนก็ได้ว่าลงล่างก็ได้นะครับนะแล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันอีกทีนะครับเรื่องของลักษณะของการเขียนตัวโน้ตนะครับ เอาทีนี้โน้ตตัวขาวเท่ากับสองจังหวะในอัตราสี่สี่ แล้วก็โน้ตตัวดำนี่คือสัญลักษณ์โน้ตตัวดำนะครับนะมีเท่ากับหนึ่งจังหวะ ในอัตราสี่สี่ อ่าโน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นเท่ากับครึ่งจังหวะ นะอัตราสี่สี่คำว่าอัตราสี่สี่นี้นะครับคืออะไรครับ นะ ก็คือจังหวะนับ นะครับโดยปกติแล้วนะครับนะ ทางดนตรีเนี่ยถ้ามีอัตราจังหวะลักษณะสี่สี่ก็คือในหนึ่งห้องเนี่ยหนึ่งห้องเพลงเนี่ย นะครับก็ประกอบไปด้วยสี่จังหวะ นะครับสี่จังหวะก็คือจะมีจังหวะที่หนึ่งมีจังหวะที่สองมีจังหวะที่สามมีจังหวะที่สี่ นะครับเพราะฉะนั้นมีแค่สี่จังหวะนะในหนึ่งห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ พอจบสี่แล้วต่อไปก็ขึ้นห้องใหม่นะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบเพลงนั้นๆนะครับนะ เพราะนั้นเพลงจะสั้นจะยาว เพลงจะมีกี่ห้องก็อยู่ที่ว่าเพลงนั้นจะสั้นจะยาวมากน้อยแค่ไหน นะครับ นะ ทีนี้ มาดูอีกนิดหนึ่งนะครับนะ ถ้าเราเปรียบเทียบในหนึ่งห้องเนี่ยนะครับในหนึ่งห้องโน้ตตัวกลมสามารถเขียนได้ในหนึ่งห้องมี หนึ่งตัวนะครับนะได้หนึ่งตัว นะโน้ตตัวกลมหนึ่งตัว ก็เท่ากับสี่จังหวะนะมีจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่เพราะความยาวอย่างเช่นตัวว่าถ้าเสียงโดโด ครบสี่ก็หยุดเห็นไหมครับนะเสียง ลากเสียงให้ยาวจนถึงจังหวะที่สี่ นะนั่นคือโน้ตตัวกลมนะครับนะ สมมุติโน้ตตัวขาว ว่าเป็นเสียงโดอีกเช่นกันนะครับโน้ตตัวขาวเนี่ยในหนึ่งห้องสามารถเขียนได้สองตัวนะครับ สมมติว่าโดนะครับก็คือโด โด ออกเสียงสองครั้งเพราะว่า ในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ แบ่งครึ่งนะครับจังหวะที่หนึ่งที่สองโน้ตตัวขาว หนึ่งตัวจังหวะที่สามจังหวะที่สี่โน้ตตัวขาวก็อีกหนึ่งตัวรวมเป็นโน้ตตัวขาวสองตัวในหนึ่งห้องนะครับ ต่อไป ถ้าเป็นโน้ตตัวดำนะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นโน้ตตัวดำลักษณะแบบนี้นะครับนะในหนึ่งห้อง นะในหนึ่งห้องเพลง นะก็สามารถมีโน้ตตัวดำได้สี่ตัวเพราะว่า อัตราจังหวะหนึ่งจังหวะ แล้วในหนึ่งห้องก็มีสี่จังหวะก็ได้เท่ากับจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองจังหวะที่สามจังหวะที่สี่ถ้าเขียนเป็นโน้ต นะหรือว่าออกเสียงเป็นโน้ตตัวโดนะครับเสียงโดนะครับก็คือโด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 เห็นไหมครับได้สี่ตัว นะ ต่อไปเรามาดูลักษณะโน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับนะโน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นนี่มันไม่ ถึงหนึ่งจังหวะเพราะมันครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจังหวะ นะครับ เพราะนั้นในหนึ่งตัวตรงนี้นะในหนึ่งจังหวะตรงนี้เราสามารถ เขียนโน้ตกระเบ็ด หนึ่งชั้นได้สองตัว นะ จังหวะที่สองก็เขียนได้สองตัวจังหวะที่สามก็เขียนได้สองตัวจังหวะที่สี่เขียนได้สองตัว เพราะนั้นถ้ารวมทั้งหมดแล้วในหนึ่งห้องก็เราก็สามารถเขียนโน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นได้แปดตัวนะครับ แปดตัวเพราะฉะนั้นมันมีครึ่งจังหวะด้วยนะครับ จึงออกมาเป็นแปดตัวสมมติว่า ในหนึ่งห้องเนี่ยมีโน้ตตัวกระเบ็ด สี่อ่าแปดตัวออกเสียงโดก็คือโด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 อ่านะครับนะ เพราะฉะนั้น นี่คือลักษณะของ ตัวโน้ตดนตรีสากลนะครับซึ่งความช้าความเร็วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวโน้ตนะครับ เอาล่ะต่อไปนะครับ ทีนี้ มาดูลักษณะของ บรรทัดหน้าเส้น บรรทัดหน้าเส้นก็เป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีอีกเหมือนกันนะครับ บรรทัดหน้าเส้นเนี่ย นะใช้สำหรับบันทึก ตัวโน้ตหรือว่าตัวหยุด ช่วยให้ ในการบันทึกระดับเสียงสูงเสียงต่ำทำให้เกิดท่วงทำนองเพลง มีห้าเส้นมีสี่ช่องบรรทัดนะครับดังตัวอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นบรรทัดหน้าเส้นชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าบรรทัดหน้าเส้นมีห้าเส้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลานักเรียนนับบรรทัดหน้าเส้นเนี่ยนักเรียนมักจะนับจากเส้นข้างบนเป็นเส้นหนึ่งที่จริงผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็นับจากเส้นข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ เส้นที่หนึ่งเส้นสองเส้นที่สามเส้นที่สี่เส้นที่ห้า นะครับและส่วนช่องบรรทัดก็อยู่ที่เนี่ยนะครับ ช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่มีอยู่สี่ช่องบรรทัด นะครับซึ่ง เสียง นะครับเสียงโน้ตจะเป็นเสียงอะไร นะที่อยู่ในบรรทัดหน้าเส้นนะครับก็อยู่ที่ สัญลักษณ์อันนี้ครับนั่นคือกุญแจประจำหลัก นะครับกุญแจประจำหลัก นะกุญแจประจำหลักซอนตรงนี้นะครับเรียกว่ากุญแจซอนนะครับ นะ นี่เมื่อมีกุญแจประจำหลักซอนแล้วนะครับจริงๆแล้วกุญแจโน้ตเนี่ยนะครับมันมีหลายหลายกุญแจนะครับหลายชื่อมันมีหลายแบบแต่ละแบบก็ขึ้นอยู่กับเครื่องดนตรีชนิดนั้นๆว่าช่วงเสียง มีระดับช่วงเสียงเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ โดยทั่วไป นะครับเราจะพบปะบ่อยๆก็คือเป็นลักษณะของ กุญแจซอนนะครับ เอาทีนี้เรามาดู กุญแจซอน เมื่อมีกุญแจซอนอยู่บนบรรทัดหน้าเส้นแล้วเราก็สามารถทราบได้ว่าโน้ตบนบรรทัดหน้าเส้นเนี่ยมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะต้องจดจำให้ได้ นะครับทีนี้ถ้า โน้ตที่บันทึกอยู่บนบรรทัดหน้าเส้นถ้าลงมาข้างล่างนะครับนะถ้า เขียนแล้วก็ลงมาข้างล่างเรื่อยๆเนี่ยเสียงมันยิ่งต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราบันทึกขึ้นไปข้างบนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมันเสียงมันก็ ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นะครับนี่คือลักษณะของ เสียงที่อยู่บนบรรทัดหน้าเส้นนี้เรามาดูนะครับนะเรามาดู ลักษณะของ กุญแจซอนนะครับที่บอกลักษณะของ ระดับเสียงโน้ต หัวของกุญแจซอนอยู่ที่เส้นที่สองนะครับนะเส้นที่สอง นะนักเรียนดูนะครับนะ นั่นก็คือหมายถึงว่า เมื่อหัวกุญแจซอนอยู่ที่เส้นที่สอง เขาเลยกำหนดให้เส้นที่สองเนี่ยเป็นเสียงซอนนะครับนะเป็นเสียงซอนนักเรียนจำไม่ได้นะครับเมื่อไหร่ที่มีกุญแจซอนอยู่บนบรรทัดเส้นนี้ ให้เรียนทราบเลยว่าเส้นที่สองนี้คือเสียงซอนนะครับ นะส่วนเสียงอื่นนั้นเป็นอย่างไรเรามาดูต่อในเฟรมต่อไปนะครับ นี่ชื่อของตัวโน้ตและตำแหน่งของเสียงตัวโน้ต นะครับตัวโน้ตที่อยู่คาบเส้นที่สองนั่นคือ เสียงซอนนะครับ นะเสียงซอนนะส่วนเสียงอื่นเราก็ไล่ไปตามระดับเสียงนะครับ ระดับเสียงไล่ไปถ้าซอนก็สูงขึ้นไปมันก็สูงไปขึ้นด้านบนเห็นไหมซอนแล้วต่อไปเลยครับซอนลาทีโด อ่ามันก็สูงขึ้นอีกเรมีฟานะครับมันก็สูงไปเรื่อยๆซอลาทีโดเรมีฟาโซลามันก็ค่อยสูงขึ้นนะครับนะส่วนใต้ โน้ตที่อยู่ใต้เสียงซอนก็คือไล่ลงมาก็คือ ปอซอฟามีเรโดนะครับมันก็ค่อยขึ้นลงมานะครับนะแต่ที่เราทราบทราบกันก็คือเสียงโน้ตเป็นไงครับมีโดเรมีฟาโซลาที่มีเจ็ดเสียงใช่ไหมครับที่เสียงจะ สูงจะต่ำ มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าการบันทึก โน้ตบนบรรทัดเส้น นะครับเป็นอย่างไรนะครับนะ เอาละ ลักษณะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นักเรียนมาดูนะครับเขาบอกว่าตัวโน้ตที่คาบเส้นมีซอนทีมีซอนทีคาบเส้นนะนะครับ มีก็คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเส้นที่สามนะครับนี่ก็บอกแค่สามเส้นนะครับ ก็คือมีเสียงซอน มีเสียงมีเสียงซอนเสียงที นะครับเนี่ยตรงนี้เรียนดูนี่เส้นนี่เห็นไหมก็เสียงมี นะก็คือเส้นที่หนึ่งนะดูเส้นบรรทัดหน้าเส้นด้วยนะครับ นะ อยู่ทับเส้นเลยเห็นไหมครับต่อไป เสียงซอนเห็นไหมครับเส้นที่สองนะตัวโน้ตที่อยู่ทับเส้นเลยครับนะต่อไป เสียงทีเห็นไหมครับนะเสียงทีอยู่ที่เส้นที่สาม หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับนี่คือตรงนี้ นะ ต่อไปตัวโน้ตที่อยู่ในช่องบรรทัดนะครับช่องบรรทัดก็ครูบอกแล้วเมื่อกี้ว่ามีสี่ ช่องนะครับนั่นคืออะไรครับฟาลาโด ฟานั่นก็ดูเห็นไหมอยู่ที่บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยนะครับนะฟาลา นี่คือบรรทัดที่สองเห็นไหมครับนะว่าโน้ตอยู่ที่บรรทัดที่สองคือเสียงลา ต่อไปบรรทัดที่สามคือเสียงโดสูงนะครับตรงนี้โดสูง อ่าโดสูงนั่นจะมีวงกลมอยู่ด้วยนะครับโดนี้นะมีวงกลมอยู่ข้างบนจะได้รู้ว่าเป็นเสียงสูงขึ้นนะครับนะซึ่งต่างกับโดนี้นะครับนะว่าระดับเสียงต่างกันอย่างเช่นโด โด นะครับโดโดเห็นไหมระดับเสียงจะต่างกันนะครับ เอาทีนี้ตัวโน้ตที่อยู่ใต้บรรทัดหน้าเส้นนะใต้บรรทัดหน้าเส้นเพราะบรรทัดหน้าเส้นเส้นที่หนึ่ง บรรทัดหน้าเส้นเส้นที่หนึ่งก็คือเสียงมีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเสียงที่อยู่ใต้เส้นมีเอ เพราะฉะนั้นเสียงที่อยู่ใต้เสียงมีนั่นก็คือเสียงอะไรครับ เสียงเรเสียงโดไหมมีเรโด มีเรโด โดเรมีฟาโซลาก็สูงขึ้นนะครับนะ ให้นักเรียนจำนะครับจำตรงไหนครับจำสัญลักษณ์พวกนี้ให้ได้นะครับนะ เอาต่อไป เอาเรื่องบันไดเสียงมาดูเรื่องของบันไดเสียงต่อนะครับนะบันไดเสียงคืออะไรครับบันไดเสียงก็คือเสียงสูงสูงต่ำต่ำที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับมาจัด ระบบจัดระเบียบให้เกิดเป็นระดับเสียงสูงเสียงต่ำ นะครับเพราะนั้นเสียงที่เราได้ยินรอบตัวเราเนี่ยเมื่อไรที่เราสามารถเอาเสียงพวกนี้มาจัดระบบจัดระเบียบนะให้มันเป็นระบบระเบียบตาม ลักษณะเป็นบันเสียงขั้นบันไดนะครับมันก็สามารถที่จะ เป็นระดับเสียงที่มีความไพเราะนะครับ นะ ซึ่ง นักเรียนดูตรงนี้ครับบันไดเสียงห้าเสียง นะครับ บันไดเสียงห้าเสียงก็คือบันไดเสียง pentatonic scale นะครับนะนักเรียนจำนะครับนะห้าเสียงซึ่งห้าเสียงนี้ก็คืออะไรครับนะ หรือเรียกว่า pentatonic scale คือบันไดเสียงที่มีตัวโน้ตอยู่ห้าตัวโน้ต ห้าตัวโน้ตนะครับก็คืออะไรครับเสียงโด เรมีซอลลา โดเรมี แล้วฟาหายไปไหน เออแล้วทีหายไปไหนตรงนี้เราไม่นับนะครับนะเราไม่นับเสียงนี้นะ เพราะเราให้เรียนรู้แค่บันไดเสียงห้าเสียงนั่นก็คือ pentatonic นะครับนะจะไม่มีเสียงมีแล้วก็เสียงที นะครับมีแต่โดเรมีโซลาเออ นะครับซึ่งบันไดเสียงนี้นะครับนะเป็นบันไดเสียงที่นิยมใช้กันมากที่สุด นะโดยเฉพาะ เพลงพื้นบ้านนะครับนะเพลงพื้นบ้านสี่ภาคภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะครับซึ่งจะใช้กันเยอะนะครับ นะซึ่งเราก็เรียนกัน ในตอนต่อไปนะครับเรื่องเพลงพื้นบ้านนะครับ ต่อไปมาดูเฟรมต่อไปนะครับนะเป็นโน้ตเพลงนะครับซึ่งใช้บันไดเสียงห้าเสียง นะ pentatonic scale มาใช้นะครับ อย่างเช่นเพลงอะไรครับนะเพลงลาวดวงเดือนสองชั้นนะครับ เรามาดูโน้ตนะครับลักษณะของเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยนะครับ นะเพลงนี้ใช้ขลุ่ยเป่านะครับตัวอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะเพลงสองชั้นนะครับอย่างเช่นเนี่ย นะครับ โดโรมอคือโดเรมีนะครับโดเรมี ซอนโดโดนี้นักเรียนสังเกตดูนะโดตัวแรกกับโดเนี่ยมันจะมีต่างกันนะต่างกันตรงไหนครับต่างกับสัญลักษณ์ที่มีจุดอยู่ข้างบนนะครับวงกลมเล็กๆอยู่ข้างบน นะก็คือโดเสียงสูงถ้าเราต้องก็โดเรมีซอนโด เห็นไหมครับโดโด ซึ่งต่างกันนะครับเห็นไหมระดับเสียงจะต่างกัน โดเรมีซอนโด เรโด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 ซอนลาโดลาซอนมีซอน ลา ซอนซอนซอน มีซอนมีซอนลาโดลา โดลาซอนมีซอนมีเรโดเรเออนี่คือลักษณะของ โน้ตเพลง ไทยนะครับนะโน้ตเพลงไทยโดยใช้บันไดเสียงห้าเสียงนะครับเพราะมันมีแค่ ห้าเสียงซึ่งไม่มีเสียงอะไรครับ ไม่มีเสียงฟาแล้วก็ไม่มีเสียง ทีเห็นไหมครับ นะนี่คือลักษณะตัวอย่างเพลงนะครับ ต่อไปเพลงนี้นะครับเป็นตัวอย่างเพลงไทยเช่นเดิมนะครับก็คือเพลงค้างคาวกินกล้วยนะครับ อย่างเช่น ลาซอนตอนตอนมีซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีเรโดเรมีลาตอนตอนตอนมีซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีเออนะครับนี่คือลักษณะของ เพลงค้างคาวกินกล้วยนะครับนะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับไปฟังเพลงเพิ่มเติมนะนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละ เรามาดูแผนผังสรุปนะสาระสำคัญซึ่งที่ครูได้สอนมาทั้งหมดในวันนี้นะครับนั่นคือเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ก็เรื่องของโน้ตดนตรีไทยนะครับโน้ตดนตรีไทยก็ในสังเกตดูตรงนี้นะครับซึ่งใช้ อักษรนะอักษรเป็นสัญลักษณ์ในการเขียนถ้ามีจุดอยู่ใต้อักษรนั่นคือเสียงต่ำถ้าไม่มีจุดอยู่นั่นแสดงว่าเสียงระดับเสียงกลางถ้ามีจุดอยู่ด้านบนนะครับหรือว่า วงกลมเล็กๆอยู่ข้างบนนั่น หมายถึงว่าระดับเสียงสูงทีนี้โน้ตดนตรีสากลเนี่ยนะครับนะ ตัวโน้ตดนตรีสากลอย่างเช่นก็โน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวกระบิดหนึ่งชั้นนักเรียนไปจำมานะครับนะแล้วก็ โน้ตพวกนี้จะบันทึกอยู่บนบรรทัดหน้าเส้นนะครับ นี่บนบรรทัดหน้าเส้นเราจะรู้ได้ไงว่า ในบรรทัดหน้าเส้นมีเสียงอะไรก็อยู่ที่กุญแจประจำหลักซอนตรงนี้นะครับนะเป็นตัวกำกับให้รู้ว่า เสียงบนบรรทัดหน้าเส้นมีเสียงอะไรบ้าง นะครับนั่นคือลักษณะของ โน้ตดนตรีสากลต่อไปเรื่องของบันไดเสียง นะครับ คือการนำมาเสียงที่อยู่ในธรรมชาติมาจัดสรรมาจัดระบบนะให้มันมีเสียงสูงเสียงต่ำอย่างมีระบบอย่างมีระเบียบนะครับนะเราเลยเรียกว่าบันไดเสียง นะครับ เอาละ ก็จบไปนะครับสิ่งที่เรียนต้องทำ นั่นคือ แบบทดสอบจำนวนสิบข้อนะครับให้เรียนตามลงในสมุด เหมือนเดิมนะครับนะนักเรียนไปดูคลิปนะครับนักเรียนดูคลิปนี้นะครับแล้วก็หลังคลิปนี้ จะมีแบบทดสอบ จำนวนสิบข้อทำลงในสมุดนะครับนะ